โดยรวมนะครับ จนถึงขณะนี้เป็นเพียงการชะลอสถานการณ์ญี่ปุ่นเนี่ย เป็นเพียงการกำลังจะมาใช้พรกฉุกเฉินเหมือนไทยแล้วก็ค่อยๆลดระดับ เขาจะไม่ใช้ การปิดประเทศ นะครับหลังจากที่ ดับเบิลยู เอช โอ นะได้มีการชมเชยประเทศไทยว่ามีมาตรการเข้มข้นนะก็มีการเว้นระยะทางสังคมมากขึ้น นะครับมีมาตรการใช้วิธีการยกระดับทำให้ตัวเลขต่ำลงเนี่ย ทำให้หลายประเทศฮะ เอาหลักคิดของประเทศไทยยุทธศาสตร์เชิงการบริหารของประเทศไทยซึ่งก็ล่าสุดญี่ปุ่นเนี่ย นะญี่ปุ่นไต้หวัน นะครับสิงคโปร์ก็เอาหลักคิดของประเทศไทยเนี่ยไปใช้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นประเด็น นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศการต่างประเทศนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับเรื่องโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นไฮไลท์สำคัญในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ในหลายประเทศ นะครับใช้วิธีการแก้ไขปัญหาเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันบางประเทศก็ประสบความสำเร็จแต่บางประเทศก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการล็อกดาวน์ แต่การล็อกดาวน์นั้นเป็นเพียงการชะลอผู้ติดเชื้อเท่านั้น ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์มีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ปรากฏการณ์เหล่านี้มาใช้อะไรกับประเทศไทยได้บ้าง นะครับเกาหลีใต้หวั่นโควิดนะครับสุดร้ายอาจซุกในเซลล์พบห้าสิบเอ็ดผู้ป่วยติดเชื้อรอบที่สอง สำนักข่าว The Sun นะครับได้มีการรายงานว่าเจ้าที่ทางการแพทย์ในเกาหลีใต้นะครับกำลังวิตกถึงศักยภาพของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า อาจจะซุกอยู่ในเซลล์ของร่างกาย ทำให้ผู้ติดเชื้อหาหวนกลับมา <coughs> ติดเชื้อได้อีกครั้งนะครับหลังจากที่เจ้าที่พบว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง ห้าสิบเอ็ด รายในเมืองแทกูซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้ได้รับการตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดอีกครั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับพบจากการสำรวจและวินิจฉัยไม่พบผู้ติดเชื้อเหล่านี้แล้วแต่สามารถกลับแต่ก็สามารถออกจากการถูกกักตัว นะครับก็กลับมาติดอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าที่เกาหลีใต้มีผู้ติดเชื้ออยู่ หนึ่งหมื่น กับสองร้อยแปดสิบสี่ รายเสียชีวิตไปหนึ่งร้อยแปดสิบหกรายสำหรับเกาหลีใต้นะครับสุดท้ายก็กลับมาอีกรอบหนึ่งล็อกดาวน์เสร็จก็กลับมา ในขณะที่ รัฐมนตรีสาธารณสุขของนิวซีแลนด์ลาออกถูกจับได้แหกกฎล็อกดาวน์คุมโควิด นะครับสำนักข่าว บี บี ซี นะครับรายงานว่านายเดวิดคาร์กนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ยื่นจดหมายลาออก กับนาง จาซินดา อาเดียนนะครับนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์เนื่องจากนายคาร์กได้ทำการละเมิดคำสั่งล็อกดาวน์ ด้วยการเดินทางไปขี่จักรยานที่ภูเขาเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการละเมิดคำสั่งล็อกดาวน์นะครั้งที่สองของนายคาร์กนะก่อนหน้านี้นายคาร์ก เคยถูกจับได้ว่าครอบพาครอบครัวไปเที่ยวชายหาด ในช่วงสัปดาห์แรกของการล็อกดาวน์ฮะ อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ได้ปฏิเสธการลาออกของนายคาร์กเนื่องจากนิวซีแลนด์ยังคงเผชิญกับ สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยขณะที่นิวซีแลนด์มีผู้ติดเชื้อสะสมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิต เพียงศพเดียวเท่านั้นซึ่งเป็นมาตรการที่รัฐมนตรีสาธารณสุขคนนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้ ในขณะที่ผู้นำของอังกฤษนะ นะก็ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษตอนนี้ก็ค่อนข้างอาการทรุดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจในห้อง ไอ ซี ยู นะครับ สำนักข่าวต่างประเทศอย่างรอยเตอร์รายงานว่าบอริสจอนสันนะฮะ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษวัย ห้าสิบห้า ปีมีอาการป่วยทรุดลงจากโควิด สิบเก้า ต้องถูกส่งรักษาตัวยังโรงพยาบาลผู้ป่วยอยู่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลเซนต์โทมัสในกรุงลอนดอน ในช่วงกลางดึกนะครับของวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับตามเวลาท้องถิ่นหลังจากที่บอริสจอนสันนะเพิ่ง admit เข้าไปยังโรงพยาบาล ในวันที่ หก ก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงนะครับจากการเปิดเผยของเจ้าที่ สำนักนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนหนึ่งบอกว่าป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ของนายบอริสจอนสันกำลังทรุดลงอย่างรวดเร็วในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทำให้ต้องถูกย้ายเข้าไปยัง ห้อง ไอ ซี ยู ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจโดยนายบอริสจอนสันยังคงรู้สึกตัวดี นะครับทั้งนี้บอริสจอนสันวัย ห้าสิบห้า ปีนะครับได้ admit เข้าโรงพยาบาล เซนต์โทมัสนะครับเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากที่ติดโควิดนานกว่า สิบ วัน แต่อาการทรุดลงรวมทั้งยังคงมีไข้สูงบอริสจอนสันยังได้ Twitter ข้อความว่าเขามีกำลังใจดีและบอกว่าแพทย์ ได้แนะนำให้เขานะครับเข้ารักษาอย่างโรงพยาบาลเนื่องจากมีอาการป่วยนะครับและยังคงประสานไปยังทีมงานอยู่ตลอดเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยนะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่การปิดประเทศนะครับก็ได้ผลสำหรับนอร์เวย์สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้แล้ว นะครับ นายเบนโฮรัฐมนตรีสาธารณสุขของนอร์เวย์ประกาศว่านอร์เวย์สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้แล้วหลังจากประเทศนี้ใช้มาตรการล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้อัตราการติดเชื้ออยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ภายหลังการใช้มาตรการล็อกดาวน์ตัวเลขลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากตัวเลขลดลงต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ หมายความว่าการแพร่ระบาดได้สิ้นสุดลงแล้วล่าสุดนอร์เวย์มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า ราย มีผู้เสียชีวิตอยู่ เจ็ดสิบหก รายนะ ก่อนหน้านี้นอร์เวย์มีคำสั่งห้ามประชาชนนะครับ ออกมาทำกิจกรรมกีฬาและวัฒนธรรมทุกรายการ นอกจากนี้ยังมีคำสั่งปิดโรงเรียนสถาบันการศึกษาทุกแห่งขณะเดียวกันก็มีการตรวจสอบหาเชื้อได้มากยัง หมายถึงความรวดเร็วในการคัดกรองและการคัดแยก ทั้งที่คนเริ่มมีอาการและคนเริ่มสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อนะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขนอร์เวย์ตรวจหา เชื้อโควิด สิบเก้า มาจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครั้งนะคิดเป็นอัตรา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครั้งนะครับ ต่อจำนวนประชากร หนึ่ง ล้านคนเทียบกับอังกฤษอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ครั้งต่อ หนึ่ง คน อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพสาธารณสุขของนอร์เวย์นะครับมีการเตือนว่าตอนจนถึงตอนนี้ ผู้ติดเชื้ออาจยังไม่นิ่งแต่สถิติที่ชี้ให้เห็นถึงสัญญาณดีขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่รัฐบาลนอร์เวย์ยังคงเผชิญกับอัตราการล็อกดาวน์ที่สิ้นสุดในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้จะต่อหรือไม่ต่อไปอีกหรือไม่ฮะก็คือพอล็อกดาวน์ปุ๊บสถานการณ์ดีขึ้นแต่มันทำให้เห็นอะไรว่ามันทำให้เห็นว่าการล็อกดาวน์นั้นไม่สามารถหยุดยั้ง การแพร่ระบาดได้เลยเป็นเพียงการชะลอตัวเลขให้ต่ำลงเท่านั้น ในขณะที่ยอดตายโควิด สิบเก้า ในนิวยอร์กยังไม่ยังพุ่งไม่หยุดนะครับแล้วก็ระดม หน่วยฉุกเฉินอาสาสมัครร่วมแสนคนมาทำการช่วยเหลือสำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในนิวยอร์กยังวิกฤตนะครับโดยเฉพาะ ซิตี้นิวยอร์กซิตี้เมืองเดียวนะครับก็มีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หกหมื่นสามพันสามร้อยหก คนเสียชีวิตอยู่ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ เจ้าที่ต้อง อขอ คำร้องฉุกเฉินระดมเจ้าที่อาสาสมัครบุคลากรทางการแพทย์มาช่วยเหลือและผู้ว่าการรัฐเตือนสถานการณ์เลวร้ายที่สุดรออยู่ข้างหน้านี่คือสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เกาหลีใต้ นะครับก็ปรากฏว่าพบเชื้อติดโควิด สิบเก้า อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด รายล่าสุดต่ำกว่า หนึ่ง เดือนนะฮะ ในรอบต่ำกว่า หนึ่ง เดือนในขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกาหลีใต้ พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ด รายต่ำสุดในรอบหนึ่งเดือน หลังจากผ่านจุดพีคสุดในช่วง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของเกาเกาหลีใต้นะครับถือว่ารุนแรงที่สุดในเอเชียนะครับจากจีนแผ่นดินใหญ่แนวโน้มชะลอตัวลงเนื่องจากล่าสุดศูนย์ควบคุมป้องกันโรคติดต่อแห่งเกาหลีใต้ยืนยันตัวเลขผู้ติดเชื้อเพียง สี่สิบเจ็ด ราย ลดลงเกือบเท่าตัวเทียบกับสถิติ แปดสิบเอ็ด รายเมื่อ หนึ่ง วันก่อนนะครับยอดผู้ติดเชื้อสะสมเกาหลีใต้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับ สองร้อยแปดสิบสี่ รายเสียชีวิต สาม รายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย ส่วนผู้ที่ป่วยรักษาหายแล้วจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า รายรวมเป็น หกพันห้าร้อย เก้าสิบแปด รายฮะนั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าตอนนี้เกาหลีใต้ก็ได้แต่เพียงการชะลอ นะครับ ในขณะที่ แอนดิสันเนี่ย ผู้ตรวจการชุมชนข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาบอกว่าต้นเหตุทรัมป์ถูกถอดถอนแล้วก็โดนไล่ออก สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าไมเคิลแอนดิสันเนี่ยผู้ตรวจการชุมชนข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาที่ถูกประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสั่งปลดล่าสุดได้โต้ว่าเขาถูกไล่ออก เพราะทำหน้าที่ของเขาเองฮะ แอนดิสันนำเรื่องโทรศัพท์ของผู้นำยูเครนเข้าแจ้งต่อสภาคองเกรสจนทำให้ผู้นำสหรัฐอเมริกาถูกมติถอดถอนจากตำแหน่งในเวลาต่อมา ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าไมเคิลแอนดิสัน ซึ่งภายในเวลานี้กลายเป็นอดีตผู้ตรวจการชุมชนข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาถูกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ให้ออกจากตำแหน่งโดยเอดิสันเป็นผู้แจ้งต่อสภาคองเกรสถึงการ คำร้องนักแฉชุมชน ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับโทรศัพท์ผู้นำยูเครนเข้าสู่การที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาถูกสภาล่างของสหรัฐอเมริกามีมติถอดถอนนะสุดท้าย ว่าไงทรัมป์ก็ปลดเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ถูกปลดเขาลาออกเองอะไรประมาณนี้นะครับ ในขณะที่จีน นะครับก็ออกมายืนยันนะครับบอกว่าได้มีการส่งออกหน้ากากไปจำนวนถึง สี่พัน ล้านชิ้นนะครับ กลบเสียงวิจารณ์ว่าคุณภาพต่ำ นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าจีนส่งออกหน้ากากไวรัสไปยังประเทศเกือบ ต่างประเทศนะเกือบ สี่พัน ชิ้น สี่พัน ล้านชิ้น นะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมา เจ้าที่ท้องถิ่นเปิดเผยว่าในขณะที่หลายประเทศเริ่มปฏิเสธนะครับเวชภัณฑ์ที่ผลิตโดยจีนเนื่องจากเกรงว่าจะเป็น คุณสมบัติที่ต่ำไม่ได้มาตรฐาน นะครับเจ้าที่ศุลกากรของจีนซึ่งชื่อว่าจินไห่นะครับได้ยืนยันว่าส่งออกหน้ากากไปแล้ว สามพันแปดร้อยหกสิบ ล้านชิ้นชุดป้องกันไปจำนวน สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านชุดเครื่องช่วยหายใจ หนึ่งหมื่นหกพัน เครื่องนะครับชุดทดสอบโควิดนะครับอีกจำนวน สองจุดแปดสี่ ล้านชิ้นนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นมาโดยได้รับคำสั่งซื้อจากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ สินค้าทางการแพทย์เหล่านี้มีมูลค่าส่งออก หนึ่งพัน สองร้อย ล้านหยวน หรือ สี่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับขณะเดียวกันหลายประเทศอย่างเนเธอร์แลนด์ฟิลิปปินส์โครเอเชียตุรกีสเปน เริ่มออกมาบ่นว่าเวชภัณฑ์จากจีนนั้นมีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานนะฮะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ข่าวที่เกิดขึ้น ในขณะที่อเมริกันนะฮะใกล้ หายนะ นะครับระดับเพิร์ลฮาร์เบอร์นะ ยุโรปนะครับก็เริ่มมีหวังมีผู้เสียชีวิตลดลงอย่างต่อเนื่อง สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่ายุโรปมีความหวังฮะหลังอิตาลีสเปนฝรั่งเศสพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลงอย่างต่อเนื่องตรงข้ามจากอเมริกาที่จ่อเข้าสู่ห้วงหายนะพอๆกับตอนที่ โดนญี่ปุ่นถล่มที่เพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับถูกถล่มยอดผู้ตายใกล้หลัก หนึ่งหมื่น คน นะครับโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ซึ่งรุนแรงทั่วโลกทำให้ มนุษยชาติเกือบครึ่งนะ ต้องกักตัวเองอยู่ในบ้านและใช้ชีวิต กลับตาลปัตรขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น คน สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธนะฮะที่สองทรงมีพระราชฉุกเฉินนะครั้งที่สี่ในรอบ หกสิบแปด ปี การครองราชย์โดยเรียกร้องให้อังกฤษและก็ประเทศเครือจักรภพสามัคคีและกล้าหาญขณะที่นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของอังกฤษถูกนำส่งยังโรงพยาบาลนะครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามข่าวดีที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ โดยเฉพาะยุโรปซึ่งเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดเริ่มต้นจากอิตาลีรายงานว่าจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงนะ ในรอบ สองสัปดาห์ ส่วนจะลดลงต่อเนื่องเป็นระลอกที่สามนะครับส่วนสเปนระลอกที่สามนะฮะที่ลดลงแล้วก็ฝรั่งเศสลดลงต่ำสุดในรอบสัปดาห์ นะครับผู้อำนวยการสถาบันสาธารณสุขแห่งชาติของอิตาลีกล่าวว่ากราฟนะครับที่เริ่มหักลง และจำนวนผู้ติดเชื้อเริ่มลดลงขั้นต่อไปคือค่อยๆผ่อนคลายล็อกดาวน์เข้มข้นบังคับใช้ที่บังคับใช้มานานนับเดือน นะครับ พยาบาลในสเปนได้กล่าวคล้ายๆกันว่าสถานการณ์นิ่งขึ้นผู้ป่วยไม่วิกฤตเพิ่มมากขึ้นนะเหมือนแต่ก่อนหน้านี้และผู้ป่วยทยอยกันออกจากโรงพยาบาลแม้มีจำนวนยังไม่มากพอก็ตาม นะครับขณะที่สถานการณ์ในยุโรปเริ่มดีขึ้นนะฮะ อเมริกัน ยังมองไม่เห็นถึงความหวังขณะที่ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น คนนะครับและเจ้าที่เตือนว่า สถานการณ์เลวร้ายใกล้เข้ามาทุกที นะครับ ศัลยแพทย์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox News ว่าสัปดาห์นี้จะมีเป็นสัปดาห์ที่หนักหน่วงและน่าเศร้าที่สุดในชีวิตของคนอเมริกัน นะครับและจะเป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุด ที่ เทียบกับ Pearl Harbor ถูกถล่มหรือการวินาศกรรมตึก World Trade Center เมื่อ สิบเอ็ด กันยายน นะครับโดยเฉพาะในนิวยอร์กที่เป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนในวันอาทิตย์จากจำนวน สามพันห้าร้อยหกสิบห้า คนในวันก่อนหน้านี้แต่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จำนวนผู้ติดเชื้อลดลง นะครับผู้ว่าการรัฐกล่าวว่ายังเร็วเกินไปที่จะบอกได้ว่าเป็นสัญญาณดีหรือไม่ดี ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ฮะก็ก่อนหน้านี้ก็มีการเตือนว่าอเมริกันกำลังจะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจนน่าสยดสยอง และมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจาก การแทรกซ้อนจากไวรัส โคโรนากว่าจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คนในวันอาทิตย์ ผลกระทบจากโคโรนานะครับเศรษฐกิจโลกกำลังรุนแรงมากขึ้นโดยนักวิเคราะห์เตือนว่าระดับความยากจนจะพุ่งสูงขึ้นเนื่องจากผู้คนนับล้านคนต้องตกงานนะครับแม้รัฐจะระดมการกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาลอย่างไรอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ตามนะครับอิหร่านสภาวะเศรษฐกิจได้รับผลกระทบนะฮะซ้ำซ้อนจากไวรัสและแทรกแซงจากการ sanction ของสหรัฐอเมริกาจะอนุญาตให้ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มีความเสี่ยงต่ำเดินเครื่องอีกครั้งหลังจากที่อัตรา การติดเชื้อรายวันลดลงต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าแต่ประชาชนในประเทศยากจน บางแห่งโจมตีว่ามาตรการเคอร์ฟิวนะครับทำลายชีวิตความเป็นอยู่เช่นคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คนหนึ่งในกรุงรูอันดาของแองโกลาบ่นว่าจะให้กักตัวเองอยู่ในบ้านอย่างไรถ้าไม่มีอะไรจะกิน นะครับอย่างขณะเดียวกัน แอนโตนิโอนะครับเลขาธิการใหญ่ของสหประชาชาติก็เรียกร้องให้ประเทศต่างๆปกป้องผู้หญิงจากความรุนแรงภายในบ้านด้วยการบรรจุมาตรการ นี้ไว้ในแผนรับมือโควิด สิบเก้า นะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์การมืดมนเนี่ย ยังเป็นตัวอย่างน้ำใจของคนทั่วโลกได้มีการผ่อนคลายเช่นร้านอาหารก็ใน บาร์เซโลนาของสเปนบรรดาเชฟก็ช่วยกันทำเบอร์เกอร์ไปมอบให้กับแพทย์พยาบาล ที่เมืองเนเปิลนะครับทางตอนใต้ของอิตาลีศิลปินริมทางคนหนึ่งก็ทยอย หย่อนตะกร้าอาหารนะครับสามัคคีลงในระเบียงห้องพักแล้วก็ตะโกนเชิญชวนให้ประชาชนร่วมบริจาคให้หย่อนสิ่งที่บริจาคลงในตะกร้า ส่วนคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ก็ให้หยิบของในตะกร้ากลับไปนะฮะซึ่งผลปรากฏว่าตะกร้านั้นก็เต็มไปด้วยของบริจาคภายในระยะเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงนะนี่ก็เป็นสถานการณ์ของยุโรปในขณะที่ญี่ปุ่น นะครับจ่อใช้มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจในสถานการณ์ฉุกเฉินเตรียมออกแผนกระตุ้นเศรษฐกิจก้อนใหญ่ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าชินโซอาเบะฮะ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในโตเกียวและก็อีกหกจังหวัดอย่างเร็วที่สุดนะครับ เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในขณะที่รัฐบาลเตรียมออกมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับแม้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นจะอยู่ที่ประมาณ สามพั พัน ห้าร้อย คนนะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้ออยู่ที่ แปดสิบห้า คนผู้เสียชีวิตอยู่ที่ แปดสิบห้า คน นะครับ ห่างไกลจากสถิติ ในประเทศที่มีการแพร่ระบาดบางประเทศนะครับแต่ตัวเลขนะครับเหล่านี้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะในโตเกียวมีผู้ติดเชื้อกว่า หนึ่งพัน คนรวมถึงเคสใหม่ จำนวน แปดสิบสาม คน ทำให้ประชาชนกังวลมากขึ้นขณะเดียวกันชินโซอาเบะนะครับได้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเรื่องของ การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่บังคับใช้ราวหนึ่งเดือนอาจจะเริ่มต้น อย่างเร็วที่สุดในวันอังคารการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจขอให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านขอให้ธุรกิจหยุดทำการแต่ไม่ใช่เป็นการล็อกดาวน์แบบหลายประเทศนอกจากนั้นส่วนใหญ่ยังไม่มีมาตรการลงโทษและและการฝ่าฝืนแต่จะบังคับใช้โดยอาศัยกดดันชุมชนและก็การเคารพคำสั่งของประชาชนมากกว่า นะครับ ชาวญี่ปุ่นนะฮะกดดันมากขึ้นหลังจากที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแม้อาเบะ กังวลว่าอาจจะ ฉุกละหุกเกินไปสำหรับการอ้างอิงการจำกัดการเคลื่อนย้ายประชาชนและการจำกัดธุรกิจ ส่งผลตามมานะครับมีรายงานว่าญี่ปุ่นจะออกมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับทั้งนี้ดูเหมือน การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากประชาชนนะโดยผลสำรวจจัดทำของสถานีโทรทัศน์ บี เอส และ เจ เอ็น เอ็น นะครับนำออกมาเผยแพร่พบว่ามีผู้สำรวจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าอาเบะควรประกาศสถานการณ์นี้ขณะที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดว่าไม่มีความจำเป็นส่วนคะแนนนิยมของผู้นำญี่ปุ่นลดลง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดือนที่แล้วอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้อำนวยการสถาบันสาธารณสุขของ King College นะครับในลอนดอน มีความเห็นว่าญี่ปุ่นประกาศสภาวะฉุกเฉินช้าเกินไปโดยอ้างอิงถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อในโตเกียวและสำทับว่าน่าจะประกาศตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับนี่คือสถานการณ์ของโลกเกิดขึ้นโดยรวมนะครับ จนถึงขณะนี้เป็นเพียงการชะลอสถานการณ์ญี่ปุ่นเนี่ย เป็นเพียงการกำลังจะมาใช้พรกฉุกเฉินเหมือนไทยและก็ค่อยๆลดระดับ เขาจะไม่ใช้ การปิดประเทศ นะครับหลังจากที่ ดับเบิลยู เอช โอ นะได้มีการชมเชยประเทศไทยว่ามีมาตรการเข้มข้นนะก็มีการเว้นระยะทางสังคมมากขึ้น นะครับมีมาตรการใช้วิธีการยกระดับทำให้ตัวเลขต่ำลงเนี่ย ทำให้หลายประเทศฮะ เอาหลักคิดของประเทศไทยยุทธศาสตร์เชิงการบริหารของประเทศไทยซึ่งก็ล่าสุดญี่ปุ่นเนี่ย นะญี่ปุ่นไต้หวัน นะครับสิงคโปร์ก็เอาหลักคิดของประเทศไทยเนี่ยไปใช้ นะครับในการบริหารนะครับนอกจากนี้ทางเยอรมันก็มีสื่อของเยอรมันก็ชมเชยการบริหารของประเทศไทยในยามสถานการณ์ฉุกเฉินตอนนี้ สถานการณ์โดยรวมทั่วโลกนะครับ ไม่มีประเทศใดเลยต้องยอมรับความจริงนะไม่มีประเทศใดเลยที่สามารถที่จะหยุดโควิด สิบเก้า ได้ในยุโรปในสเปนในอิตาลีถึงแม้ว่าตัวเลขจะต่ำลงแต่ก็ไม่สามารถจะหยุดได้แต่ในสหรัฐอเมริกากลับมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น นะครับสถานการณ์แบบนี้จับตามองให้ดีนะครับ เพราะอย่างไรก็ตามการจะหยุดโควิด สิบเก้า ได้จะต้องมีวัคซีนเป็นสำคัญ นะครับการที่ยังไม่มีวัคซีนทุกๆประเทศทั่วโลกจึงทำได้เพียงการชะลอสถานการณ์เท่านั้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วี หก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok news นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ แอท วี หก News ครับ